สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดลำปาง
วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีอำเภอเมืองจังหวัดลำปางทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากงบประมาณของกองทัพบกและผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเพื่อเป็นอาคารตรวจโรคผู้ป่วยนอก เนื่องจากที่ผ่านมามีผู้มาขอรับบริการเป็นจำนวนมากทำให้อาคารเดิมไม่สามารถรองรับผู้ป่วยได้เพียงพอทั้งนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานชื่ออาคารและพระราชทานพระราชานุญาตเชิญตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไปประดิษฐานที่ป้ายชื่ออาคารอีกด้วย อาคารนี้สูง สี่ ชั้นพร้อมติดตั้งเทคโนโลยีที่ทันสมัยสำหรับการตรวจรักษาผู้ป่วยอาทิ ห้องตรวจโรคอายุรกรรม ห้องผ่าตัด ห้องแยกโรคติดเชื้อ ห้องไตเทียม หอผู้ป่วยหนักหอผู้ป่วยพิเศษ หอผู้ป่วยสูตินรีเวชกรรม ห้องคลอด และห้องบริบาลเด็กอ่อน โรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี เป็นโรงพยาบาลกองทัพบก ขึ้นตรงต่อมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ขนาด สองร้อย เตียง ให้บริการแก่กำลังพลและครอบครัว รวมทั้งประชาชนในพื้นที่ ปัจจุบันรองรับผู้ป่วยนอกได้วันละ หกร้อย คน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที เสด็จพระราชดำเนินไปโครงการทหารพันดี ค่ายสุรศักดิ์มนตรี จังหวัดลำปาง ทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันดี ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิชัยพัฒนา โดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ร่วมกับมณฑลทหารบกที่ สามสิบสองและหน่วยทหารในพื้นที่ดำเนินโครงการขึ้นในค่ายสุรศักดิ์มนตรีเพื่อเป็นที่เรียนรู้แก่ทหารกองประจำการสู่การเป็นทหารพันธุ์ดีและเป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรปลอดภัยแก่ประชาชนเริ่มดำเนินการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในพื้นที่ หกสิบ ไร่แบ่งเป็นพื้นที่เพาะปลูกและปศุสัตว์ ยี่สิบ ไร่ แหล่งน้ำ สี่สิบ ไร่โอกาสนี้พระราชทานพันธุ์ปลานิลจิตรดาจากศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลก โครงการทหารพันธุ์ดีค่ายสุรศักดิ์มนตรี เน้นการสร้างคนให้กลับไปสร้างชุมชน เปิดรับสมัครทหารกองประจำการที่สนใจเพาะปลูกเกษตรปลอดสารเคมี ตั้งใจจะนำความรู้กลับไปทำในพื้นที่ตนเอง และกระจายความรู้การเพาะปลูกสู่ชุมชน เป็นแบบอย่างตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันมีหน่วยเข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดี เจ็ด หน่วย ได้พัฒนาและอบรมให้ความรู้ด้วยกระบวนการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง หรือ Learning by Doing และจัดอบรมระยะสั้น กิจกรรมที่ดำเนินการอาทิ การเพาะขยายพันธุ์และเลี้ยงกบนา เริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการเลี้ยง สาม แบบได้แก่ ในบ่อซีเมนต์ ในกระชัง และการเลี้ยงแบบรีสอร์ท เหมือนในธรรมชาติ เหมาะกับการขายนอกฤดู เพราะตัวใหญ่และจับง่าย ที่ผ่านมาผลิตลูกกบได้ ห้าพัน ตัว กบเนื้อ สองร้อยยี่สิบ กิโลกรัม และพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เจ็ดสิบ คู่ การเลี้ยงแพะพระราชทานพันธุ์แบล็กเบงกอล แบ่งเป็นพื้นที่เลี้ยงแพะและพื้นที่ปลูกหญ้าเนเปีย จากพ่อแม่พันธุ์พระราชทานหนึ่งคู่ ออกลูกแล้วสามรุ่น โอกาสนี้ได้พระราชทานชื่อลูกแพะเกิดใหม่สองตัว เพศผู้ชื่อแสนตรี เพศเมียชื่อฝ้ายคำ ส่วนโครงการด้านการเกษตร มีการปลูกผักพื้นเมืองทางภาคเหนือ เช่น แปลงปลูกผักแกงแค ดูแลรัก การเพาะปลูกแปลงเกษตรผสมผสาน ประกอบด้วยนาข้าว ผักสวนครัวรั้วกินได้การปลูกผักต้นทุนน้อยรายได้สูง การเพาะปลูกพืชผักปลอดสารเคมีตามมาตรฐาน การปฏิบัติทางเกษตรที่ดี การปลูกพืชหมุนเวียนระยะสั้น แปลงยกสูง ตระกูลสลัด ผลผลิตส่งจำหน่ายห้างสรรพสินค้า และรถพุ่มพวง รายได้นำมาเป็นเงินทุนหมุนเวียนในโครงการ รวมทั้งสนับสนุนการจัดทำปุ๋ยหมักเติมอากาศ การใช้ไส้เดือนฝอยและการเลี้ยงสัตว์เพื่อขยายพันธุ์และจำหน่ายลูกพันธุ์ ได้แก่กระต่าย ไก่พื้นเมือง พันธุ์ประดู่หางขาว และการเลี้ยงหนูนาในบ่อซีเมนต์ ซึ่งกำลังได้รับความนิยม เพราะเลี้ยงง่าย ต้นทุนต่ำ ได้ราคาดี ตลาดต้องการ นอกจากนี้ได้ร่วมกับกลุ่มบริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน และบริษัทขนส่งน้ำมันทางท่อจำกัด ในการขยายผลโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย สู่โรงเรียนศพปราบพิทยาคม และประชาชนรอบคลังน้ำมันนครลำปาง อำเภอศพปราบ ด้วยการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการปลูกพืชแบบอินทรีย์ และเพื่อให้การอบรมทหารกองประจำการครบ ทั้งด้านการเกษตรและปศุสัตว์ สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดลำปางและปศุสัตว์จังหวัดลำปาง ให้ความรู้เรื่องการใช้สารพัฒนาดิน และการปฏิบัติตามมาตรฐานฟาร์ม ที่มีระบบการป้องกันโรค และการเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสม และได้เข้าร่วมโครงการกระบือไทยสร้างอาชีพ ซึ่งเป็นโครงการอนุรักษ์กระบือไทย ด้านการขยายผลออกสู่ชุมชนตามพระราชดำริ โครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยนั้น ทหารกองประจำการที่ได้ผ่านการอบรม เมื่อปลดประจำการได้นำองค์ความรู้ที่มีไปปฏิบัติณพื้นที่ตนเองจำนวน สิบสี่ นาย ใน เก้า อำเภอของลำปาง อีกทั้งได้ขยายผลสู่ชุมชนในอำเภอเกาะคา สี่สิบสอง ครัวเรือน นอกจากนี้ยังมีการจัดทำสวนสมุนไพรเพื่ออนุรักษ์สมุนไพรไทยและเป็นแหล่งเรียนรู้ และโฮงยาศรีสุรศักดิ์มนตรี เป็นสถานที่เรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรไทย ซึ่งโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีเข้าไปสนับสนุนและให้ความรู้เรื่องสมุนไพรและพืชผักเช่น ผักช่วยลดเบาหวาน ผักช่วยลดไขมัน การทำอาหารปั่นผสมสำหรับผู้ป่วย และเพื่อจำหน่ายแก่ญาติผู้ป่วยในราคาย่อมเยา การทำลูกประคบจากสมุนไพรในโครงการนำไปใช้ในแผนกแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาล ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้อลูกประคบได้ร้อยละแปดสิบทั้งนี้ได้ออกแบบผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ใหม่ คือเข็มขัดประคบสมุนไพรสำหรับผู้ป่วย และจำหน่ายโดยเพิ่มเม็ดดินเผาใส่ไว้ในเข็มขัด ช่วยรักษาอุณหภูมิของเข็มขัดได้นานขึ้น ผ้าที่ใช้ผลิตลูกประคบสมุนไพรและเข็มขัดสมุนไพรเป็นผ้าทอมือจากอำเภอแจ้ห่ม เป็นการสร้างรายได้แก่ชุมชน โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ทหารพันดีผู้ปฏิบัติงาน และหน่วยงานที่สนับสนุนโครงการ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงาน ทั้งพระราชทานกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนให้สร้างสรรค์ทำสิ่งใหม่ๆต่อไป
เห็นว่าในในเวลานี้ก็ ที่ที่ว่า อาจจะลำบากคน จะไป ทำมาหากินเพื่อที่จะ หาเลี้ยงชีพก็ทำได้ยาก การที่เราถ้าเรามีที่มี การ เพาะปลูกก็ไม่ ไม่อดอยากแล้วก็ช่วยเหลือ คนอื่นไม่ให้อดอยากได้ก็นอกจากจะ ที่เราทำส่งใส่รถพุ่มพวงเอาไปขายราคาถูกหรือว่าถ้าใครยากจนเราก็ ให้เขาฟรีอย่างนี้ก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าแต่ถ้าเราเคยเผยแพร่ความรู้ให้เขาทำเองได้แล้วก็หาปัจจัยการผลิตให้เขาเนี่ยก็ก็จะยิ่ง ดีแล้วก็ ที่ว่าเด็กเดี๋ยวนี้โรงเรียนก็ปิดเรียนหนังสือไม่ได้แต่การที่เราเผยแพร่ความรู้นี่ก็เป็นหนึ่งในการเรียน แล้วก็เรียนวิชาที่เป็นหลักๆที่จริงนี่ก็ เอามา ที่เรียกว่าบูรณาการได้ทุกๆสาขาวิชา
<laughs> เวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปสถานีตำรวจภูธรเกาะคา อำเภอเกาะคา ทรงติดตามโครงการตำรวจพันดี ซึ่งตำรวจภูธรภาคห้าได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาดำเนินการในพื้นที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายเป็นแห่งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต่อมาจึงขยายผลการดำเนินโครงการตำรวจพันดีในกิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองไปยังสถานีตำรวจในสังกัด แปด จังหวัดภาคเหนือรวม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า สถานีสำหรับสถานีตำรวจภูธรเกาะคาเริ่มเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในพื้นที่ สิบสอง ไร่ หนึ่ง งานด้านหลังสถานีตำรวจระยะแรกปลูกข้าวเป็นหลักต่อมาจึงทำเกษตรแบบผสมผสานซึ่งตำรวจทุกนายใช้เวลาว่างหลังจากปฏิบัติหน้าที่ประจำวันระยะแรกมีปัญหาเรื่องน้ำไม่เพียงพอสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางได้ขุดเจาะน้ำบาดาลเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำในบ่อที่มีอยู่เดิมจำนวนสองบ่อและปรับสภาพดินจากดินเหนียวด้วยปุ๋ยหมัก การดำเนินงานแบ่งกลุ่มตามความสนใจและความถนัดอาทิเจ้าหน้าที่งานสายตรวจจักรยานยนต์ดูแลรับผิดชอบการปลูกผักปลอดภัยจำนวน ยี่สิบสาม แปลงงานจราจรทดลองปลูกผักกาดเขียวปลีจำนวน ยี่สิบ แปลงรวมถึงพริกชี้ฟ้าและพริกไทยพันธุ์ซีลอนมีเป้าหมายเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายใช้เป็นวัตถุดิบเพื่อทำผักดองวังสะปทุมต่อไปนอกจากนี้ยังเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่และเลี้ยงกบรวมถึงเลี้ยงหอยขมในกระชังชุดมวลชนสัมพันธ์ได้ทดลองเลี้ยงหอยขมพันธุ์พื้นเมือง สี่สิบแปด กระชังซึ่งนิยมนำไปประกอบอาหารเช่นแกงแคและแกงคั่วหอยขมจากการดำเนินงานพบว่าทั้งพืชผักและการปศุสัตว์ได้ผลผลิตดีเพียงพอต่อการประกอบเลี้ยงอาหารมื้อกลางวันรวมถึงมื้อเย็นสามารถลดรายจ่ายในครอบครัว เจ้าหน้าที่ตำรวจมีความรักความสามัคคีนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดให้กับครอบครัวและต่อยอดสู่ชุมชนเป็นต้นแบบให้ประชาชนได้มีพืชผักปลอดภัยไว้รับประทานรวมถึงข้าราชการตำรวจที่จะเกษียณอายุราชการจะได้ต่อยอดเป็นผู้นำชุมชนถ่ายทอดความรู้การปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ต่อไป
รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคสุกรในจังหวัดกำแพงเพชร ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โปรดให้พลอากาศตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมโภครองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานอาทิเครื่องอุปโภคบริโภคถุงมือน้ำยาฆ่าเชื้อปูนขาวเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคสุกรในจังหวัดกำแพงเพชรจำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุดเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกร มีนายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นผู้แทนรับมอบ จังหวัดกำแพงเพชรมีเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรที่ขึ้นทะเบียนไว้จำนวน สามพันเก้าร้อยหกสิบสาม รายมีสุกรในพื้นที่รวม สามแส สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ตัว ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาพบการระบาดของโรค พี อาร์ เอส ในพื้นที่ เก้า อำเภอ มีเกษตรกรได้รับผลกระทบจำนวน สองร้อยยี่สิบห้า ราย สูญเสียสุกร สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ตัว ส่วนการระบาดของโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกำแพงเพชรเฝ้าระวังโรคดังกล่าวอย่างเข้มงวด เกษตรกรชาวจังหวัดกำแพงเพชรผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกรต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงมีพระเมตตาและพระราชทานสิ่งของให้แก่เกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ